สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ ถามกันเข้ามาเยอะว่ารุ่น 1.9S สามารถใส่จอดูหนังฟังเพลงดู YouTube Facebook ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยววันนี้จัดให้ครับกับ โปรโมชั่นที่ติดตั้งให้จาก โชว์รูมนะฮะก็คือ รุ่นนี้ครับ Cab 4 1.9S นะครับ ติดตั้งจอ Android ให้ด้วยนะครับ ก็คือเล่น YouTube ฟังเพลงดูหนังได้เลยนะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามชมครับกับวันนี้ครับ Cab 4 1.9S กับจอ Android นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับผมฮะหรั่งครับ ป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะ ของ channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับ กับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมกับรถอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ที่ ตกแต่งดีไซน์แล้วก็โปรโมชั่นที่ใส่จอให้ด้วยฮะ ก็คือรุ่นนี้ก็คือผมติดตั้งจอให้แล้วก็รวมไปในโปรโมชั่นให้นะครับ ว่าโปรโมชั่น ที่ติดจอแบบนี้ใช้เงินดาวน์ออกรถเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมคันนี้เลยครับ คันนี้ก็คือรุ่น Cab 4ครับ 1.9S นะครับ สีขาว นี่ การตกแต่ง ตามโปรโมชั่นนะครับ แบบนี้ก็คือโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงเริ่มต้นเพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็คือจะมี ใส่ล้อให้นะฮะ ก็คือใส่ล้อลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่คันนี้ ติดโชว์นี่ก็คือใส่ล้อเวลนะครับคันนี้นะฮะสเต็ปคันนี้ก็คือหน้า2นิ้วนะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลัง3 นิ้วนะฮะแบบนี้นะฮะอันนี้คือสเต็ป ก็คือการจัดทรงแบบ คือใช้งานได้ซิ่งได้นะครับ แล้วก็ บรรทุกได้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นทรงที่ยอดฮิตณตอนนี้นะครับ 39,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับ ด้านหลังนี่ฮะ ก็คือจะมีติดตั้งอันนี้ให้ครับ ติดตั้งท่อซิ่งให้นะครับ ท่อซิ่งก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ ว่าลูกค้าชอบ ท่อดังหรือว่าท่อเงียบนะครับ ถ้าชอบท่อเงียบก็จะใส่ท่อเดิมให้นะครับ สำหรับภายนอกรุ่น 39,000 นะครับที่จัดให้นะฮะสำหรับโปรนี้นะครับโปรที่ติดตั้งจอ Android นะครับก็คือหลักๆก็คือลูกค้าจะได้ล้อ1ชุดนะฮะลูกค้าก็สามารถบอกได้ว่าจะโหลดหรือไม่โหลดนะครับ ส่วน ด้านในนะครับ โปรนี้ นี่แหละไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ด้านในก็คือจะมีนี่ฮะมีวัด boost ให้1ตัวนะครับก็คือวัดค่าได้จริงฮะวัดได้35ปอนด์นะครับนี่ฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ ก็คือเปลี่ยนจากจอเดิมนะครับก็คือใส่เป็นจอ Android ให้นะครับก็คือสามารถดู YouTube ฟังเพลง Facebook ฟังได้หมดเลยฮะก็คือรองรับ Android อยู่แล้วนะครับอย่างคันนี้ผมเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นช่องของผมเองนั่นแหละเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนี่ฮะเชื่อมต่อได้เลย นะครับนี่ แค่ลูกค้าเปิด hotspot ไว้นะฮะก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนี่ครับ นี่ครับ ที่เชื่อมได้เลยนี่ฮะอย่างลูกค้าผมที่เคยส่งมอบไปเนี่ย นี่ ก็สามารถนี่ฮะเป็นอีกหนึ่ง entertainment ที่อยากนำเสนอกับโปรโมชั่นนี้นะครับ โปรโมชั่นที่ผมกล่าวไปคันนี้ได้แบบนี้เลยนะฮะ ดาว 10% ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 39,000 นะครับ 15% ใช้เงินออกรถ 69,000 นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังที่เห็นกระบะ liner ใช่ไหมครับกระบะ liner ก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้จะไม่รวมอยู่ในโปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นนี้หลักๆก็คือจะมีล้อมีฟิล์มมีค่าจดทะเบียนให้นะครับแล้วก็มีจอ Android ให้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมพาชมว่ากล้องมองหลังแบบไหนนะฮะเนี่ยกล้องมองหลัง
อยากกินบ้านผมอยู่
นี่ครับผมเข้าเกียร์หลังปุ๊บเกียร์ถอย เข้าเกียร์ถอยให้แล้วก็จะเป็นกล้องมองหลังให้แบบนี้ครับนี่ฮะ
ครับ
นี่
ผ่อนเดือนละ6,000 กว่าบาทครับเดี๋ยวไปดูกันว่า
ปิด นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโปรโมชั่นแบบนี้แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ชอบ ความสะดวกสบายนะครับก็คือก็แจ้งมาได้เลยนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าแต่งซิ่งอย่างเดียวนะครับก็คือเน้นการใช้งานเน้นใช้สอยนะครับอย่างแบบนี้ก็คือลูกค้าสามารถ ไปแบบครอบครัวได้นะครับมีลูกก็สามารถดู วิดีโอดูคลิปดูอะไรในการเดินทางนะครับสำหรับ ท่านอื่นที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับสำหรับทุกรายละเอียดของการแต่งรถก็คือผมเชื่ออยู่แล้วว่ารถหนึ่งคันที่ลูกค้าซื้อลูกค้าต้องการสิ่งที่ อำนวยความสะดวกเยอะที่สุดนะครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่อยากนำเสนอนะครับ 39,000 ได้แบบนี้นะฮะ 69,000 ก็ได้แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเริ่มต้นไม่ค้ำด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ หรือลูกค้าอยากแชร์ก็แชร์ฝากแชร์นะครับแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้รู้ว่าโปรโมชั่นที่นำเสนอสามารถทำได้จริงนะฮะรุ่น S จากวิทยุธรรมดาเปลี่ยนเป็นจอสามารถดูหนังฟังเพลงในการขับขี่ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ